ลงงานแล้วครับ มาเบิ่งกันครับว่ามีดแรกสิออกบ่ ทั้งที่เฮากรีด เฮาแกะขี้ยางไปแล้วครับผม มีดแรกสิออกบ่ ว่ามันสิออกบ่ ติดตามเบิ่งตอนเช้าเลยครับ ว่ามันสิออกบ่ มีดแรกครับผม เบิ่งว่ามันสิออกบ่น้อ มื้อนี้อากาศเย็นครับผม อากาศค่อนข้างจะเย็นแหน่จักหน่อย ช่วงบ่ายๆ ฝนตกครับ นี่มันแห้ง ต้นยางแห้งนะครับ อากาศก็เย็นอยู่ครับมื้อนี้ เป็นจั่งใด ถ้าเบิ่งเช้า หน้ายางก็นิ่มๆ ครับมื้อนี้ เป็นหน้ายางนิ่มๆ ครับ ติดขากล้อง เอียงนิดหน่อย หน้ายางนิ่มๆ ครับ <coughs> แต่ว่าจักสิออกบ่ออกล่ะ แต่การหยดก็คือจั่งไวเติบอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวส้มไปอีกก่อน จักต้น ต้องเคาะปูเนี่ยครับจักหน่อย ส่งเสียงครับ ส่งเสียง เคาะปู ให้สัญญาณสวนข้างๆ ครับ บ่ทันได้ลุกขึ้นมาตัดอยู่ครับ <laughs> ผมลง 6 ทุ่ม 1 นาทีครับผม ตื่นลงมา ยางมีดแรกครับ เบิ่ง รอลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด มื้อเช้าจะออกแน่บ่ โอ้ย น้ำครับ เคาะโพยมันดังกันครับ ปลุกให้สัญญาณหมู่เขาลุก <laughs> หมู่เขาลุกหรือเขาสิรำคาญก็บ่รู้ครับ เคาะหาขี้แตกยังเขาสิว่าจัง ยางต้นนี้ย่อย เต็มถ้วยเลยครับต้นนี้ ถ้วยลิตรครึ่งมั้ง ถ้วยใหญ่เติบครับ มีละถ้วยครับต้นนี้ ที่ละการหยดของมัน ย่อยแบบบ่เซาเลยครับ เป็นโดนหนึ่ง ถ้าได้เซาอยู่ กำลังเบิด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เบิดแล้วครับ